สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆ จารัตครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดู CAT E120B นะครับ วันนี้ผมก็ได้พาลูกค้ามาดูรถนะครับ ก็มาถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะขับรถกระบะลงไปข้างล่างกันเลยครับ นี่ อู้ ลงได้ไหมเนี่ย นี่ครับ เห็นตัวรถแล้ว นี่ลูกค้าก็ขับรถตามผมลงมาเลย เอาจอดกันตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ นี่ อึ๊บ ไป ลงไปดูกันเลย นู่น CAT E120B ครับ จอดอยู่หน้างานเลย อ่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันครับท่านผู้ชมครับ นี่ ชอบรุ่นไหนแบบไหน รถดำสวยๆ จารัตจัดให้พามาดูเนาะป๋า ไกลปะ
อายุ
<laughs> เห็นไดคันนี้ เจ้าของเราไปขึ้นบ้านใหม่อยู่ เขาขึ้นบ้านใหม่ นี่เด้ บ่ทันแล้วเลยนี่ ฮะ น่า สวนอาดา โน ต้องใส่เป็น FC แน่นอนเลย ฮะ พามาดูรถแมคโครนี่ ใบแท็กใหญ่
นั่นอะไรมัน
ฮะ อันนั้นไหนตัวอะไรนะ เขาเรียกว่าตัว safety valve อะไรนะ กันไม่ให้มันตกอ่ะ ไอตัวต้องอยู่ตรง arm นั่นอะตัว save กันไม่ให้มันตก ตัวนี้เป็น CAT E120B ครับ ดู เช็คดูติดเครื่องได้ไหม โอ้ สวยงามมากครับคันนี้ สีมาใหม่
ไม่รู้ว่าตรงไหนมั่ง
ติดเครื่องลองดูได้ครับ ใบเทคใหญ่ โอ้ย ใบเทคหนานะนี่ มันใบเทคใหม่เลยป๋า
น้ำมันมาจากไหน
น้ำมันมาจากกระบอกนู่นหรือเปล่า
ถูกแต่ข้างบนเลย
เออกระบอก ปากซีลนั่นแหละ ซีลปาก กระบอกอาร์ม โอ้ปวดเยี่ยวครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยวก่อนนะ อ่ะปิดตาไว้ครับ ปิดตาไว้ อุดหูไว้ด้วยครับเพราะว่า มันแรงมากเลยครับ ตรงนี้แล้วกัน อ่ะเยี่ยวเสร็จแล้วท่านผู้ชมครับเราก็มาดูกันต่อ เอาสำหรับท่านใดที่อยากจะ ขายรถหรือว่า อยากจะให้ผมไปรีวิวโฆษณาขายให้ก็ ติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์โทร 0883673447 นะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะให้ไปรีวิวโฆษณาให้ก็ ติดต่องานได้เลยนะครับที่เบอร์โทร 0883673447 นะครับผม ส่วนมากผมจะถนัดไปทางด้านแมคโครนะครับ แล้วก็ หรือให้จะให้รีวิว รถ6ล้อรถ10ล้ออะไรก็ได้นะครับ นี่ครับ โอ้สวยงาม ทำสีมา เดี๋ยวให้ป๋าแกดูก่อน ป๋าแกชอบแคทอยู่แล้วครับ หายากแล้วทุกวันเนี้ยรุ่นเนี้ย เขมรเอาไปหมดแล้ว ตัว E120B นี่
นี่มันเป็นเครื่องอะไร
เครื่องมิตซูครับ
ดูเนาะ
ใช่ อันนี้เป็นเครื่องมิตซู เครื่องเดิมแหละเครื่องตัวนี้ แต่ว่า ปั๊มเดิมไหม ฮะ
เดิม
ฮะ
ดูว่าเดิมนะ
ปั๊มเดิมไหม
ครับ
เดี๋ยวผมลงไปดูก่อน
โต ครับโต
ไหน อี
ใช่ไหม
ตัวนี้เป็นปั๊ม
ทำไง
โคมาสุ รุ่น5
เด้
ใช่
อืม
ครับ
อืม
เนาะเสียพบเนาะ
ครับ
ปั๊มโคมาสุรุ่น5ตัวนี้เนาะ
ใช่ใช่มันเป็น
ไม่ใช่ปั๊มของปั๊มแคทไม่ใช่แบบนี้ครับ
อืมอืม
ของแคทเป็นอะไรนะ
เพลง
ของแคทเป็นอะไรนะ
ฮะ
ของแคทเป็นอะไรนะไดกินบ่
ไดกินใช่
ไดกิน
มาก็เปลี่ยน แต่ช่วงล่างสวย ช่วงล่างแรง แต่ก็เปลี่ยนแต่พวก ถ่ายระบบหมดแล้ว
สตาร์ทติดไหม
เหลือ จับเวชเชอร์หน่อยแล้วก็มีรั่วหน่อยบ้างอยู่ แต่เครื่องดีน้ำไม่แห้ง เครื่องผ่านอยู่
เครื่องผ่าน
แต่มันติดโหลดหน่อย
อึ๊บ โอ้คันนี
เกียร์เราตั้งเส้นหวาง
้มีระบบ safe มีทุกตัวทุกกระบอกเลย เนี่ยตัวนี้ เขาเรียกอะไรนะ
น่าจะ safe มันแหละไม่รู้ยังไง
กันตกป่ะ ชอบแต่ใบเทคแหละสวยมากใบเทคใหญ่ ใบเทคใหญ่ดีนะ หรือว่าใหญ่เกินหรือเปล่าวะ
เกินหรอก
ฮะ
พอดีแหละ
เกินหรอก
พอดีป่ะ
แอร์เย็นนะครับ ภายในประมาณ
เอาลองดู
เครื่องนู้น
ติดเครื่องดูครับคนขับ นี่ระดับปรมาจารย์ครับ โอ้ เสียงนิ่มดี เปิดแอร์ยัง เดี๋ยวให้คนขับลองดูเลยครับ ท่านผู้ชมมาดูพร้อมกันเลยครับว่ารถคันนี้ อาการมันเป็นยังไงครับมันจะออกมาแบบไหน โอ้แดดร้อนมากเลยครับ เดี๋ยวผมดูกรองอากาศก่อน กรองอากาศมันเป็นแบบไหน โอ้ยกรองร็อกกี้ตัวนี้ แปลงกรองมาแล้วครับเป็นกรองร็อกกี้ โอ้เสียงนิ่มดีมากครับ เสียงนิ่มเสียงนิ่ม ต้องลองดูครับ ใช้เวลาลองดูสัก ชั่วโมงหนึ่งถึงจะรู้ครับ ลองแป๊บเดียวไม่รู้หรอกรถอ่ะ เสียพบดูกรองยัง
เปลี่ยนแล้ว
กรองอากาศอะ
ทำไม
กรองอากาศดูหรือยัง
ดู เปลี่ยนแล้วเหรอเปล่าแล้ว
เบาแล้วบ่
กรองพวกระบบไฮดรอลิกก็เพิ่งเปลี่ยน ถ่ายของเหลวมาแล้ว เหลือแต่ อัดนี่แต่ต่างอัด
โอ้มันแรงดิ ปั๊มมันแรงเกินดิ
ไปเดี๋ยวลด
ต้องลดมันเนี่ย
ใช่ไหม
ก็ดูมันดึงเข้ามามันอ้วกเลยอะ ต้องลดปั๊มหน่อย มันแรงเกินไปครับปั๊มแรงเกิน สวิงก็มี ต้องตั้ง pressure ใหม่ครับต้องตั้งระบบใหม่ นี่ขนาดยังไม่ร้อนนะเนี่ย เราถอดกรองดูยัง กรองมันดีไหม กรองอากาศอะ กรองมันดีไหมใส่สองลูกบ่ ลองถอดดูหรือยัง
ถอดแล้วเปลี่ยนใหม่เลย
กรองใหม่เลยบ่
ซื้อใส่ใหม่
อ๋อ บางที
ของเก่าเขาไม่ค่อยดี
มันเกี่ยวกับกรองเลยนะ
ใช่ไหม
ถ้าโหลดอ่ะ เกี่ยวมันดูดอากาศไม่สะดวก
ไล่ดูใหม่หมดแล้ว ที่ถ่ายอะไรหมดแล้วเมื่อวาน
ยืดอาร์มก็โหลดครับ ยืดโหลดดึงโหลด ต้องตั้งตัวนี้แหละ เอา ป๋าเริ่มจะดูแล้วครับเฮ้ยมันยังไงวะ เป็นแต่คือบ่ล่ะคันนี้ เอาไปเนี่ยเฮาต้องไปเฮ็ดหยังอีกเนาะ เอ้ มันเป็นยังไงเอ้ยเกาหัวแล้วโอ้ยเนาะ จังไดวะ คือบ่เนาะวันนี้เนาะ เอ้ย ปวดหัวเลยข่อย แต่ว่ามันก็งามอยู่นะรถอ่ะนะ สีมันก็เฮ็ดมาใหม่ งามงาม เอาไปเช็คระบบใหม่เขานะ ฮะ ใช่ เออคิดหนักแล้วครับเกาหัวหลายรอบแล้ว ต้องให้ช่างมาลองตั้ง pressure ให้ครับลดหน่อยครับเหมือนมันแรงเกินไป ช่วงล่างดีครับช่วงล่างสวยเลยเต็มเลย ดูหล่อเลยครับใบแท็กกว้างแบบนี้นี่ ไปดูเอวหน่อย รวมไหม ป๋าดูเอวรวมไหม ฮะ ดูเอวหน่อยสิ โยกดูหน่อยดิ กดดูหน่อย
ยกบังเอวด้วยฮะ
ฮะ
เอวใหม่
โอ้แน่นแน่นแน่น แน่นเปี้ยเลย
เนี่ย
แน่นแน่นแน่น
เอวแน่น ตอน
ไม่มีขยับ
เย็นวะ
ใบแท็กใหม่หมดเลยนะนี่ เดี๋ยวให้ดูใบแท็ก เปิดเปลี่ยนใหม่เลยเด้ ใบแท็กใบใหม่เลยนะนี่ โซ่ก็ใหม่ครับ ได้เลยแหละช่วงล่างนี่ แต่ว่าเป็นตัวเดินเล็กครับตัวนี้ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวเดินใหญ่ ใช่ไหม
ของรุ่นใหญ่ข้างหนึ่ง
ฮะ
เดินของมันข้างหนึ่งของไงจีนข้างหนึ่ง
อ๋อ
ครับ
ฝั่งนี้ใช่ไหม
น่า
ฝั่งนี้ของใหม่
จะของ
เป็นไดแห้งปะ
ไม่เท่าไหร่
มันแห้งตัวมันจังสิโหลด มันตรงรถหน่อย มันโหลดแค่ตัวดึงกับตัวยืดเนาะ
มีอะไรไม่โหลดเดินก็ไม่โหลดนะ
อาการของรถโหลดอ่ะมันเกี่ยวกับกรองด้วย
ลองดูดิ
ตัวนี้มีอะไรตันไหมนี่ มีไหม
ดู มีของบ้าง พูยชิบหายเลยมัน
ฮะ นั่นแหละ
พูยยังทุแน่เว้ย
มันเกี่ยวเหมือนกันนะเพราะว่าเคยเจอแล้วแคท
งมเข็มมหาสมุทรบางทีเนาะ แต่น้ำไม่กินนะผ่าน
น้ำไม่กิน
น้ำไม่กิน
กินแต่น้ำมันใช่ไหม
กินแต่น้ำมัน
น้ำมันก็ไม่กินอยู่แล้ว
<laughs> นี่บางคันกินทั้งน้ำกินทั้งน้ำมันเด
กินน้ำมันเลยบางคันนะ
บางคันอ่ะ
ของกินสะอาดนะ
กล้องใหม่ไปเลย
อันนี้เปลี่ยนทำไม โอ้
เอ้าทำไม
มันไม่แน่นมันลือไม่หมวยแต่มีไส้ในไปไหน
คันไม่แน่นอ่ะ ฮะ มันมีอะไรอุดตรงนี้หรือเปล่าวะเนี่ย
เนาะ
มีไหม
เดี๋ยวไอ้เนี่ยมาจิ้ม
เป่าดูก็รู้แล้ว
นี่มันแน่เลยแค่มัน
เป่าดูอะ ไม่มีหรอมั้ง ไม่มีหรอก
โอ้กองใหม่เลย
ครับ
กองเปลี่ยนมาแล้ว เป็นใส่เป็นของร็อกกี้ดีแล้ว
ผม
นี่ชอบใจช่วงล่าง
ข้างล่างสวยเนาะ
ครับ
ครับอิวเฟรมก็ไม่ได้ดีนะเฟรมก็สวยอยู่
ใหม่เปี้ยเลย ข้างล่างใหญ่ มีข้อดีข้อเสียให้เลือกครับท่านผู้ชมครับ เลือกเอาแล้วกัน
ที่นี่อัน อาราโทโมไปซีสกีดไหม
ไม่รู้ ศรีสะเกษจะมาดูด้วย
ทำไมเขารู้ว่าคนบ้านกรวดจะมาล่ะ
หืม
เขาบอกว่าคนบ้านกรวดจะมาสิตินวะบอก
บอ อ๋อ โอ้ใครจะไม่รู้จักเนาะคนบ้านกรวดอ่ะ คนบ้านกรวดจะมาก็มีคนเดียวแหละ
เฮ้ยกี้นั่นใหญ่ใส่เกลือสิตินนี่
ฮะ
กี้นั่นใหญ่อาจจะใส่เกลือเลย
บอ อ๋อ เด้ ปลาแกมักแคทเด้ปลาเนี่ย ขุดดินแข็งดีเนาะปลาเนาะ
เอาไปจูดมาน้อยมันช่าง
รุ่นเนี้ย
ผมยังไม่ได้ไอ้นี่ใหม่อ่ะ
เอาช่างมาจูนดูดิ
เมียระวางเลยเจ็บการมาเลยมันเจ็บเครื่องเลยจึงดมไว้กับวาง
บอ
ช่างมันไม่ว่าง เอามาก็เช็คของเหลวเสร็จก็ลุยเลย
เปลี่ยนถ่ายของเหลวเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยหมดเลยทุกอย่างเลยนี่เมื่อวาน2 วันน่ะ
ทุกอย่างเลย ไฮลงไฮลิกก็เปลี่ยนหมดแล้วเนาะ
หมดแล้วหมดกรองไรเปลี่ยนหมดเลยกรองน้ำปีเลยหาไม่เคยเปลี่ยนมาก
อันนี้เพิ่งเอามาเหรอ
ครับ หน้าฝนผมก็ขายอย่างนี้แหละป๋า
ช่วงล่างจบเลยครับ
เรื่อยๆ
ใครสนใจก็ ติดต่อมาได้ครับอยากมาดูรถ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ดูหรือเปล่าป๋าว่าจะยกไปวันนี้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> แล้วป๋า
เอาเทเลอร์ไปพร้อมเลยนะ
เออ เอาเทเลอร์ไปพร้อมเลย
เออเขาท่า
ฮะ แพ็คคู่เลยเนาะ มีเทเลอร์ยังอ่ะ ฮะ
ยัง
น่าเห็นไหม
ดีเลย
เอาแพ็คคู่เท่าไหร่ เดี๋ยวแพ็คคู่เท่าไหร่นี่ แพ็คคู่เท่าไหร่
คู่อ่ะ190,000เปล่า57
เดี๋ยวพาไปดูภายในหน่อย ยังไม่ได้พาท่านผู้ชมดูภายในครับ โอ้ตัวนี้เป็นซีเรียนสูงครับ ถ้าซีเรียนต่ำมันหน้าจอมันจะสั้น เนี่ยสั้นขนาดนี้เลยซีเรียนต่ำ
สวิตช์ไฟใช้ได้นะ
ฮะ
เปิดสวิตช์ดูอ่ะ
ตัวนี้เป็นซีเรียนสูงมันจะยาวครับนี่ ชอบแต่ control มันนิ่มดีเนาะ CAT นี่ ชอบนี่แหละนี่ นิ่มมากเลยครับ ดูอะ ไม่ตำนาน เฮ้ย น็อตหลวมหรือไงวะเนี่ย น็อตหลวมตัวนี่
ยิงไม้ไปอัดไม้เพราะมันเพิ่งใส่มาใบใหม่หมดเลยนะ ใบใหม่ซื้อใส่ใหม่
น็อตหลวมน็อตหลวมเลยนี่
อัดไม่แน่นมันต้องอัดไอ้นี่อีกรอบนึง แม่นล่ะ
อืม
เออบล็อกโจยิงได้เนาะ
แกะได้เลย
หกหุนบอกหกหุนยิงได้
ซื้อบล็อกมาเกือบหมื่นอ่ะมายิงนี่โดยตรงเลย
ใครซื้อมา ฮะ
ยิงทะลุมาเลยอ่ะ
บอกของอะไร
บล็อกของเยอะอะไรนะ
มิวอกกี้
บอกกี้
เท่าไหร่
1,500
อู้
ยิง
อันใหญ่นี่เห็นปะยางนี่
บล็อกไฟฟ้า
อ๋อบล็อกไฟฟ้า
บล็อกไฟฟ้าหกหุน
โอเคครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ